งามแท้ อุ้ย เห็ดไก่นก อุ้ย งามแท้ กอดอกนี่ อุ้ย มองทางนก มาสร้างหลอดสายตาได้แท้ สวัสดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ เข้าป่าคือเก่าจ้า หมานหรือบ่หมานน้อ สิได้เห็ดหยังแน่น้อ มาลุ้นกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แม่อุ๋ยนำแน่เด้อจ้า วันนี้มากับป้านิด ว้า เห็ดอันนั้นก็เฒ่าเบิดแล้ว เห็ดกาบย่างนี่เฒ่าละ พุ้นน่ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ไปหาดอกหนุ่มๆ บานเฮา โอ้ย ป้านิด มันเป็นเห็ดข้าวแป้งอยู่บ่นี่ เออ มาเอาแม่ ปุ่นเป็นขาวๆ อยู่พุ่นพี่น้อง ตะหมาก ดอกนี้บ่แม่น โอ้ย เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่นาเขียว สวยสวย โอ้ย มาเป็นตาลิตูนแท้ เผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดไข่ โอ้ย เอียงกัดหัวมัน กาบย่าง โอ้ย มันงาม ปาด กัวนี่แฮงคักบาดนี่ โอ้ย แต่ว่าแม่อุ๋ยว่ามันบานพี่น้อง เอาแต่ดอกจูมเด้อ สองดอกนี่เฒ่าละ เอ้ย มางามแท้ โอ้ย เห็ดไข่เขียว คือบานแท้ ล้างได้บ่น้อ เห็ดดิน เห็ดไตนก โอ้ ขา หือ เป็นข้าวกำบ่ เห็ดข้าวกำ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งเขากำ โอ้ย งามคัก อะไรเนี่ย เห็ดไตนก โอ้ย เห็ดตีนงัวน้อย เคยกินบ่จ้า ข้างล่างสิเป็นแบบนี้ บนเป็นจั่งซี้ บ้านแม่อุ๋ยเอิ้นเห็ดตีนงัวน้อย บ่เห็นมีเห็ดเลย บรรยากาศป่าพี่น้อง ชมป่าไปก่อนจ้า เห็ดดิน เห็ดดิน ไอ้นี่เห็ดไตนก โอ้ย งามแท้ โอ้ย เห็ดดิน โอ้ย อะไร ไตนก เห็ดเผิ้งขม อันนี้รสชาติขมนิดๆ คือดิน ปวก ปวกเสียมด้วยมือ ดิน กับย่างดอก หมกอยู่ ดิน ดิน เผิ้งขม เห็ดกอดอกนี่มางามแท้ อุ้ย ขมดอกนี่มางามแท้
เอาเครื่องไม้ป้าซื้อให้ตอนเรามา ของเรียวมี
นี่กอดอก ดอกดิน เห็ดถ่านเปิ้งเสิงเลย งาม เห็ดถาด เห็ดถาด เห็ดดิน จืบ อีกดอกหนึ่ง เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน โอ้ย ขา โอ้ย ดอกนี้ เห็ดถ่าน นี่ เอ้ย พี่น้องเบิ่งเห็ดเบื่อ เต็มโพนเลย เห็ดกอดอกนี่ บุ้ย หม่องทางย่างพอดีเลย นี่ ย่างไปย่างมาแถวนี้ แกงแล้ว โอ้ย อีกกอหนึ่งมางามแท้ พุ้นอะ เห็ดเขา เห็ดขี้เถ้า เห็ดขี้เถ้า เห็ดถ่านเอ้ย บาน ดอกนี้ เลย พุ้นอะ แกงแซ่บ เห็ดหยังนะพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดอะไรหรือ น้ำหมากปะเนี่ย บานแล้ว เห็ดละโงก มาสร้างหลอดสายตาได้แท้ ออกป่าแล้วจ้า เมือแล้ว เมือแล้ว มาชั่วโมงกว่าๆ ก็เอา <laughs> แต่บ่เมื่อยหลาย บอกปานิดว่าดีแล้ว บ่เมื่อยหลาย มีผู้ละแกง ที่พาไปส่องตาปานิด ไปส่องตาดู ได้แกงใหญ่หรือแกงน้อย
แกงก็ได้ถ้วยหนึ่งละ
ไหน อุ้ย เห็นน่ะแหละ
ได้ดอกหนึ่ง อันนี้นะ มันซ้อนหลายก็เลยเอา
นี่ดิ
อุ้ย อุ้ย เจ้าคือได้กอหลายแท้
ของแม่อุ๋ย นี่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวได้อยู่ที่หนูเอิ้นเจ้าน่ะ
บ่
เออ อู้ ปานิดก็ได้คือกันๆ
ได้อันน้ำหมากน้อย
ของกันเลยจ้า เบิ่งผลงานแม่อุ๋ย โอ้ กินบ่เบิดดอก เกือบเต็มตาคือเก่า ไปแล้ว มื้อหน้ามาใหม่ พุ่นปานิดเล่าผักอยู่พุ่น ผักหอมเห็ดไปกิน ไปแกงเห็ดว่าซั่น อันนี้ปานิดทางหลังนั่น พุ่นนั่นนั่น ขึ้นหลัง ขึ้นทางหลังนั่น ไปเมือแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ